พอดี มะไฟ เบาใจ ชูมือ
โรงเรียนบ้านทุ่งชัยพัฒนานุสรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง ขอนำเสนอนวัตกรรม Best Practice สอง ซี พี สอง เอ ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต
โรงเรียนบ้านทุ่งชัยพัฒนานุสรณ์หมู่ที่ เก้า ตำบลทุ่งชัย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สอง เปิดสอนชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบ คน มีครูทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน มีเป้าหมายในการพัฒนาศักยภาพนักเรียนทั้งด้านวิชาการ ด้านคุณธรรม จริยธรรม และด้านอาชีพควบคู่กัน สอดคล้องกับสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ห้า สมรรถนะ โดยนักเรียนได้รับการวัดและประเมินผลอย่างต่อเนื่อง และมีการสะท้อนผลการประเมินให้นักเรียนทราบทันที มีการพัฒนาตัวเอง และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่เพิ่มมากขึ้น จึงเกิดเป็นนวัตกรรมที่เรียกว่า สอง ซี พี สอง เอ ซึ่งเน้นในด้านการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนอยู่ตลอดเวลาได้แก่
ซี หนึ่ง Curriculum คือโรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษามีการกำหนดมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดคุณลักษณะอันพึงประสงค์และสมรรถนะตามหลักสูตรที่เป็นปัจจุบัน มีเป้าหมายในการจัดการเรียนรู้ที่พัฒนาผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนให้สูงขึ้นอย่างชัดเจนในทุกๆปีการศึกษาโดยเฉพาะการจัดทำโครงการต่างๆที่ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนที่บัญญัติไว้ในแผนปีงบประมาณของแต่ละปี ทุกชั้นเรียนต้องมีการจัดทำหลักสูตรชั้นเรียนของตนเอง ครูทุกคนทราบถึงมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด สามารถออกแบบหน่วยการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้ที่ถูกต้องเหมาะสมและใช้สอนจริง มีการกำหนดกรอบการประเมินในชั้นเรียนตามหลักสูตรตลอดทั้งเดือนเพื่อดูความก้าวหน้าของนักเรียน โดยจะมีการสรุปผลการประเมินความก้าวหน้าทางการเรียนของนักเรียนทุกๆหนึ่งเดือน ครูประจำชั้นมีการพูดคุยข้อมูลกับผู้ปกครองอย่างต่อเนื่องถึงพัฒนาการของนักเรียนและมีการรายงานผลการประเมินไปยังรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนทุกๆสิ้นเดือนได้รับทราบ ซี สอง Criticization คือการวิเคราะห์ผลการเรียนของนักเรียนและวิเคราะห์ผลการทดสอบ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ในปีการศึกษาที่ผ่านมาอย่างต่อเนื่องทุกปี เพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนาผลสัมฤทธิ์ให้สูงขึ้นโดยในระดับชั้น ป หนึ่ง ป สาม และ ป หก ได้มีการวิเคราะห์ผลการทดสอบ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ดังนี้ ผลการวิเคราะห์ อาร์ ที พบว่าผลการประเมินอยู่ในระดับที่สูงมาก โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีค่าเฉลี่ยรวมเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสี่สอง และได้มีการวิเคราะห์ตัวชี้วัดที่ต้องพัฒนาเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะการสะกดไม่ตรงมาตรากับการอ่านรู้เรื่องข้อความที่ต้องพัฒนาให้ได้เต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ผลการวิเคราะห์ เอ็น ที พบว่าผลการประเมินอยู่ในระดับที่ดีขึ้นมีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้น โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีค่าเฉลี่ยรวมเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง ซึ่งต้องเร่งพัฒนามาตรฐานค สองจุดหนึ่ง และท สี่จุดหนึ่ง ผลการวิเคราะห์ โอเน็ต พบว่าผลการประเมินอยู่ในระดับที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีค่าเฉลี่ยรวมเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ สี่สิบสี่จุดสองแปด และได้วิเคราะห์มาตรฐานและตัวชี้วัดที่ต้องพัฒนาในทุกวิชาเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะวิชาคณิตศาสตร์ ปัญหาที่ผลสัมฤทธิ์ในบางมาตรฐานและตัวชี้วัดต่ำเกิดจากสาเหตุ หนึ่ง ปัญหาความไม่ต่อเนื่องนักเรียนกลับบ้านไม่มีการทบทวนอ่านหนังสือติดมือถือทำให้ผลการเรียนรู้เกิดขึ้นได้ช้า สอง ปัญหาขาดแรงจูงใจและความคงทนของความรู้โดยเฉพาะมาตรฐานตัวชี้วัดที่ต้องพัฒนา ดังนั้นคณะครูจึงได้ประชุมและตกลงกันว่าสิ่งแรกที่ต้องทำคือการอบรมนักเรียนให้อยู่ในโอวาทมีสมาธิในการเรียนจึงเกิดเป็น P Prayer and Meditation คือการทำให้นักเรียนอยู่ในโอวาทโดยการสวดมนต์นั่งสมาธิก่อนเรียนทุกวัน และในวันจันทร์คาบเรียนแรก ทางโรงเรียนได้นิมนต์พระมาสอนธรรมมาให้กับนักเรียน ทำให้นักเรียนมีความเรียบร้อยมากยิ่งขึ้น ซึ่งง่ายต่อการเรียนการสอนมาก นักเรียนพร้อมที่จะรับความรู้ได้เต็มที่ เอ หนึ่ง Active Learning คือการที่นักเรียนได้เรียนรู้ที่เน้นการปฏิบัติมากกว่าการฟังบรรยายเพียงอย่างเดียวโดยใช้กระบวนการคิดโดยมีวิธีการจัดการเรียนรู้หลากหลายวิธี เช่น หนึ่ง การเรียนรู้โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน Activity Based Learning สอง การเรียนรู้ที่เน้นทักษะกระบวนการคิด Thinking Based Learning สาม การเรียนรู้จากการสืบค้น Inquiry Based Learning โดยครูประจำชั้นสามารถใช้เพลง เกม สื่อการสอนที่หลากหลาย เพื่อดึงดูดนักเรียน กระตุ้นนักเรียนให้เกิดความอยากเรียนรู้ เน้นห้องเรียนมีคุณภาพและความสนุกสนาน เน้นการเกิดความคงทนของความรู้นักเรียนโดยเฉพาะมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดที่ต้องพัฒนา เอ สอง Assessment คือการวัดและประเมินผลที่ถูกต้องสอดคล้องกับกิจกรรมการสอนเนื้อหาวิชานั้นๆ เช่น การใช้แบบทดสอบ แบบสังเกต แบบสัมภาษณ์ และแบบบันทึกพฤติกรรมนักเรียนเพื่อวัดผลการประเมินออกมาได้อย่างถูกต้อง และสะท้อนผลการประเมินให้นักเรียนทราบทันที มีการพูดคุยกับผู้ปกครอง และนำผลการประเมินนั้นมาพัฒนาการจัดการเรียนของครูประจำชั้นและพัฒนานักเรียนที่ยังมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำให้สูงเพิ่มขึ้นตามเป้าหมาย และมีการรายงานให้รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนทราบถึงผลการพัฒนาในทุกวันอังคารหลังเลิกเรียน เพื่อให้ครูทุกคนร่วมกันวิเคราะห์ถึงผลการพัฒนาของนักเรียน เพื่อหาข้อสรุปร่วมกันรวมถึงวิธีเทคนิคการสอนที่แปลกใหม่ และมีการประชุมในเรื่องอื่นๆอีกด้วย
ผลงานที่ภาคภูมิใจรางวัลที่ได้รับ หนึ่ง โรงเรียนที่มีผลการทดสอบ อาร์ ที สูงและได้รับเกียรติบัตรผลการทดสอบ อาร์ ที สูงในระดับเขตพื้นที่การศึกษาทุกปีการศึกษาระดับยอดเยี่ยมสูงกว่าระดับประเทศทุกปีการศึกษา และมีนักเรียนได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนทุกปี สอง ผลการทดสอบ เอ็น ที มีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีอย่างต่อเนื่อง มีผลการทดสอบทุกวิชาสูงกว่าระดับประเทศ สาม ผลการทดสอบ โอ เน็ต มีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีการศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีผลการทดสอบโดยเฉพาะวิชาภาษาไทยและวิชาภาษาอังกฤษสูงกว่าระดับประเทศ สี่ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ในระดับกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สองทุ่งทองกวาว ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่คุณครูปิยทิพย์โตเล็ก ห้า นักเรียนชั้นป หก ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง และนักเรียนชั้นป สาม ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่สาม การแข่งขันทดสอบทักษะวิชาการสี่วิชาหลักในระดับเขตพื้นที่การศึกษาในวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้รับมอบเกียรติบัตรจากท่านสุริภาส ศรีหวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สอง เมื่อวันที่ สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า